สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้มาพูดถึงข่าวคราวของน้องยูกิกันบ้างนะครับถึงแม้จะเป็นครั้งแรกบนเวทีเพชรตัดเพชรนะ น้องก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับที่โชว์ความสามารถบน เวทีเพชรตัดเพชรได้เก่งจริงๆนะ เรียกคนดูได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับแกะเพลงครั้งนี้ครั้งแรกนะครับมาทำดนตรีใหม่สไตล์รถแห่เพื่อขึ้นโชว์ความสามารถอีกด้านนะครับที่ยูกิมี ก็สร้างความประทับใจผู้ชมทั้งในจอและนอกจอได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาแบบ perfect ที่สุดนะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาจะทำการแสดงโชว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะ สร้างความประทับใจให้กับคนบางกลุ่มหรืออาอาจจะไม่ถูกใจคนบางกลุ่มมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเราจะทำโชว์ต่างๆแต่ละทีเนี่ยเราตั้งใจขนาดไหนนะครับเรารู้อยู่แก่ใจนะแต่จะทำออกมาให้ถูกใจคนดูหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจที่วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ของพวกเขาเหล่านั้นนะครับนะจะ perfect หรือไม่ perfect ยังไงไม่สำคัญเท่าที่เราตั้งใจนะครับนะในเรื่องของกระแสตอบรับนะครับก็ได้รับคำชมที่เป็นกำลังใจให้กับยูกิได้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือเมื่อเธอก้าวเดินออกมาโชว์ลีลาบน stage นะ เธอเนี่ยเป็นคนที่น่ามองมากๆนะครับคือออกมาคือมาดนางพญาเลยดุจนางพญาโชว์ลีลาได้ทั้งเก่งทั้งสวยเธอมีครบนะครับบอกเลยว่าครบทุกอย่างจบที่ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเพียงผู้เดียวนี่คือคำชมที่เป็นกำลังใจให้กับ อิหล่าของเรานะ นี่คือคำชมที่เป็นกำลังใจให้กับอีกหนึ่งก้าวบนเวทีเพชรตัดเพชร ที่คัดเอาทีเด็ดของนักร้องนะครับมาประชันความสามารถบนเวทีงานนี้เรียกได้ว่ายูกิเพ็ญผกาของเรานะครับทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารักน่ามองครบจบที่ยูกิจริงๆนะในเรื่องของเสื้อผ้าละกันอ่ะเสื้อผ้าน้องมาในลุคเสื้อสีชมพูนะครับประดับคริสตัลแวบแวบแวววาวนะครับตามสไตล์หมอลำสาวอินดี้ที่เป็นกระแสแล้วก็มาแรงมากๆเลยตอนนี้ติดขนนกด้วยนะเป็นขนนกแบบเบาๆเป็นขนไก่นะครับสวยมากๆน้องเกล้าผมคือสวยสวยเก๋หุ่นสูงชรูดนะครับบอกไว้น้องน่ารักมากๆเลยนะผิวดีมากๆนะครับน้องร้องเพลงก็เพราะนะเราไม่ได้อวยนะแต่ว่าน้องเป็นมืออาชีพนะครับก็บอกว่าการที่ออกตามต่างจังหวัดต่างๆนะได้โชว์ความสามารถแล้วก็ได้โชว์ skill โชว์ทักษะเนี่ยมันทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักร้องเนี่ยเขาจะพัฒนาตัวเองได้ไกลมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งคือประสบการณ์นะครับสองคือความกล้าแสดงออกและท้าทายในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยลองพอได้ลองได้กล้านะครับก็จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งน้องก็จะกลายเป็นศิลปินที่มีคุณภาพโชว์ลีลาได้ทั้งเก่งทั้งสวยเนี่ยแหละก็บอกว่าผู้หญิงที่มีครบทุกอย่างศิลปินที่มีครบทุกอย่างนะครับนะถ้าเรารู้ จุดบกพร่องเราคืออะไรนะครับถ้าเราเอามาเติมเต็มให้มัน เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองนะครับทำให้ ตัวเองสมบูรณ์แบบทำให้ตัวของเราสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันก็จะ เกิดขึ้นได้เพราะการกระทำของเราถ้าเราเรียนรู้ผลพักรักจำนะครับหรือเรา มีประสบการณ์ในการแสดงบนเวทีนะเราก็สามารถที่จะไปออกรายการไหนก็จะทำอะไรได้อย่างมืออาชีพเขาเรียกว่า professional นะเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ น้องยูกิเนี่ยมีฝีมือมากๆนะครับเธอเป็นศิลปินนะเวลาเธอก้าวเดินออกมานะบอกเลยว่าโอ้โหโชว์ลีลาความสามารถบน statement คือแบบ เก่งมากๆครับบอกเลยไม่ให้อวยจะให้พูดยังไงฮะก็ต้องอวยกันหน่อยครับเพราะว่านี่คือเด็กไทยที่เก่งและก็ช่างสร้างชื่อเสียงนะครับประธานโทษครับลิ้นพันกันแล้ว <laughs> สร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็บอกเลยว่ามีความสุขทุกครั้งที่ดูน้องยูกิบนเวทีเพชรตัดเพชรนะแล้วก็มีอาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ยมีคนชมปลื้มที่สุดเลยนะครับน้องร้องเพลงเพราะมากๆยูกิก็คือเพชรแท้เพชรน้ำงามที่ส่องประกายจุดเด่นระยิบระยับนะครับและไม่สามารถประเมินมูลค่าได้เพราะน้องอ่าไม่ใช่ราคาที่จะมาต่อรองอะไรกันเนาะเป็นความสามารถของอ่าตัวเองนะครับเป็นความสามารถที่เกิดมาจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรพรสวรรค์ใช่ไหมฮะตั้งแต่เด็กๆนะครับนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องยูกิละกันนะครับเสียงดีการแสดงที่หนึ่งลีลาการฟ้อนสวยงามสุดยอดเลยครบจบที่ยูกินะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ